เราอยู่ที่ร้านอาหารปูเป็นซีฟู้ดนะครับ พัทยาริมหาด เอ่อเป็นตรงนี้เป็นหาดจอมเทียนนะ เรามากิน อาหารทะเลกัน มากันสองคนนะครับ กับคุณคุณผู้หญิง พูดอะไรหน่อย เมนูแรก นี่มาแล้ว ทะเลลวกจิ้มนะ ไหนไหนลองเข้าปากสิ เร็ว
เคี้ยวอยู่ปลาหมึก
เอาเคี้ยวอยู่เหรอ อร่อยไหม มันจะมีตลาดไอ้นี่นะ ที่ที่จอมเทียนอ่ะเขาเห็นในแมปอ่ะ
เปิดแล้วเหรอ
ตลาดประมงตอนเช้าอ่ะ
อยู่ตรงไหน
อยู่แถวๆนี้แหละ แต่มันปิดเจ็ดโมงครึ่ง
ทำไมเราไม่มา
<laughs> เรานอนอยู่ พักผ่อนนอนหลับ เดี๋ยวรอเมนูต่อไปอ่ะ อาหารเริ่มมาแล้วนะ อันนี้เป็นข้าวผัดปูนะครับ นี่ข้าวผัดปูนะ ลวกจิ้มใช่ไหม อันนี้อะไรนะ แกงคั่วอะไรนะ
แกงข้าวปู
แกงคั่วปูเหรอ
อืม
ใช่ มียอดมะพร้าวหรือว่ายอดไอ้หน่อไม้อะยอดมะพร้าวมะ
ยอดมะพร้าวอ่อน
แล้วอีกเมนูหนึ่งก็คือต้มยำ ต้มยำปลากระพงเอ้ย ต้มยำปลาเก๋าใช่ไหมสี่เมนู นี่ ก็วันนี้สั่งประมาณสี่เมนูพอละ น่าจะกินไม่อิ่มแล้วนะ เอ้ย น่าจะกินไม่หมดแล้วนั่นเนี่ย
ชิมอันนี้สิ
ฮะ อันนี้เขาเอาไว้เอาไว้ใส่ ต้มยำใช่ปะ มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มลวกจิ้มให้คนละถ้วย แล้วก็พริกน้ำปลาคนละอัน พริกน้ำปลาฮะ
ล้างมือ ล้างมือ
พริกน้ำปลามากินกับข้าวผัดปู นี่นี่เขาตักแล้ว เอาเข้าปากเลยอ้ำ
ชิมสิ
ชิมหน่อยชิมหน่อย ดีไหม
อร่อย
ดีมาก
ดี ดี
นี่นะฮะข้าวผัดปูนะครับ คุณหญิงเขากินแล้ว คุณก้อยเขากินแล้ว เรามัวแต่ถ่ายอยู่ เดี๋ยวเราจะเราจะกินบ้างละ
มันเป็นข้าวเปล่า
ฮะ
มันเป็นข้าวเปล่าเพราะว่าข้าวผัดปูอะมัน
ข้าวผัดมันมีรสชาติเหรอ
ข้าวมันนัว
นี่ใส่มะนาว ก็สั่งข้าวเปล่าดิ สักสักสักอันหนึ่ง เอาไหม ข้าวเปล่าจานหนึ่งสั่งน้องก็แล้ว นี่ มาเลยครับ อันนี้มันต้องกินกับอะไรอ่ะข้าวผัดปูอ่ะ
นี่ไงนั่นไง
ฮะ มันต้องกินแต่ข้าวผัดเหรอ
ใช่ถ้าเป็นลูกอ่ะพอดีเลยน้องเบสอ่ะ
อืม
อร่อย
ก็นัวแล้วนะ
อืมมันนัวแล้วมันกินกับข้าวไม่ได้
แล้วกินกับ กินกับไอ้นี่
แกงคั่วนี่มันก็เค็มแล้วไง
หลนหลน แกงคั่วเหรอ
อืมมันเค็มแล้วอ่ะ มันยิ่งกินกับไอ้
อืม อืม
อร่อยไหม
อร่อยกินกับข้าวเปล่า ก็เธอบอกอยากกินข้าวผัดปู
ไอ้ฝั่งที่อื่นมันไม่ได้รสชาติอย่างนี้นะ
กินเปล่าๆมันก็อร่อยนะข้าวผัดอ่ะ
ใช่
อันนี้เนื้อปลา เนื้อปลากระพง ใช่ปะ
ใช่ เนี่ยก็กินกับผักนี่
อืม ใช้ได้ เยี่ยมเลยน้ำจิ้มอร่อย
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
พี่ข้าวเปล่าจานนึง
อีกเมนูหนึ่งมาแล้วนะ อันนี้เป็นต้มยำปลาเก๋าหม้อเล็ก ทำมาซะสวยเนี่ยไม่กล้ากินเลยอ่ะเพราะมันมันมีช้อนมีช้อนอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวมาชิมปลาเก๋าต้มยำนะฮะ อืม อืม ก็สดชื่นอ่ะโล่งโล่ง โล่งเลยสดชื่น สดชื่นมาก นี่หลังจากกินข้าวเสร็จเราก็มาอยู่ที่คาเฟ่อีกที่หนึ่งนะครับ เป็นที่ใกล้ๆที่พักของเราเมื่อคืนนะครับ ที่แถวแถว แถวแถวเนี้ยแถวอะไรนะ หาดจอมเทียนเหรอ ตรงนี้เป็นคาเฟ่สีเหลืองนะข้างหลัง ปักหมุดมา เซิร์ฟบีช แต่มันไม่มีที่จอดรถนะคนก็เยอะก็เลยเลยมาที่คาเฟ่สีเหลืองนะ มันเป็นวิวทะเลเหมือนกันนะครับ อยู่ข้างหลัง แล้ววิวทะเล ลมค่อนข้างแรงนะครับ เดินไปทางนู้น เดินเข้าไปนั่ง ลมดีมาก สั่งอะไรกินนะ เราสั่งอะไรไปกินนะ
ไม่รู้เธอเธอสั่งอะไร
เราสั่งอะไร
เขาสั่งอัญชันมะนาว
เออเขาสั่ง โอเลี้ยงยกล้อ บรรยากาศริมทะเล เดี๋ยวรอดูเมนูอาหารว่าจะน่ากินหรือเปล่า มันมีที่พักเลยนะเนี่ย
อืม
ดูที่พักนะ ที่พักน่าพักมากเลย เมื่อคืนทำไมเราไม่มาที่นี่วะนะ ไม่ได้ไปไหนเลยตอนเนี้ย คือตื่นเช้ามาก็มีอาหารให้ให้สั่งกินอ่ะ เนี่ยดูดิบรรยากาศ โอ้โห คืนละกี่บาทวะคืนละพันก็จะนอนแล้วเนี่ย
บ่ได้คุณพันธุ์บ่ได้ มันก็ที่บ้านยาย
รู้ใช่ไหมว่าเราไม่อยู่บ้าน
รู้
บอกยายเหรอ่ะ
ไม่ได้บอก เขาก็คงเห็นแหละว่าเราไม่ไม่อยู่บ้าน
ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะ โอ้จะบ่ายสองแล้ว นั่งรับลมเย็นๆลมทะเลนะ อยู่ที่ Sea Falcon ใช่ไหม มันเป็นที่พักกับคาเฟ่นะครับตรงนี้ แต่ว่า เงียบสงบมากเลย ไม่ ไม่มีแบบ คนไทยมานั่งทานอะไรเนาะ เอ่อแต่มีฝรั่งนะนั่งอยู่สองสามโต๊ะนะ แล้วเราก็ โอ้ฮาเด้ โอ้ โอ้ โอ้ยอยากได้วะ ครับแล้วก็สั่งอะไร อันนี้เป็น โอเลี้ยงยกล้อนะฮะ มันไม่มีกาแฟสด มันไม่มีกาแฟสด แล้วก็อาหารมันก็เป็นของทานเล่นอะ ทอดเฟรนช์ฟราย เกี๊ยวซ่าทอดอะไรเงี้ย อ่า เพราะว่านัก อ่า คนไทยก็ไม่น่าจะชอบอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าที่นี่มีอาหารเช้านะครับ ที่พัก ที่พักพร้อมอาหารเช้าก็ราคาพันกว่าๆ ดูจากแอป ทริป ดอท คอม นะ ไม่ได้เข้าไปถามนะครับ เดี๋ยวนั่งถึงบ่ายสองครึ่งเนี่ยเราจะออกแล้ว จะออกไปทำธุระแล้วจะกลับบ้านแล้วนะครับ ก่อนกลับบ้านเรามีนัดซื้อทุเรียนด้วยนะครับ กับพี่ตุ้ยนะ อยู่ บางละมุงนะ แกไปตัดมาจากสวนเนี่ย เดี๋ยวออกจากนี่เราก็จะแวะไปเอาทุเรียนแล้วก็อาจจะกลับบ้านเลยนะ
ซื้อแก้วมังกรซื้อเงาะเลยไปใส่บาตรบ้าง
ลมเย็นดีเนาะ แบบ อยาก อยากนั่งนานๆเลยอ่ะ อยากนั่งแบบทั้งวันเลย พรุ่งนี้ต้องกลับไปทำงานแล้วนะ ลูกค้าก็ไม่มีแป้งจะส่ง เอ้ย ไม่มีแป้งจะใช้บางคน เดี๋ยววันเสาร์ วันเสาร์วันอาทิตย์อ่ะ เพื่อนๆอาจจะต้องสั่งวันเสาร์เช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าเสาร์บ่ายเนี่ย มันตัดรอบไปแล้ว ขนส่งตัดรอบไปแล้วเนี่ย ใครที่สั่งหลังตัดรอบแล้วมันจะ มันจะเป็นส่งทีวันจันทร์นะครับ เพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ย มันจะ มันจะมีปัญหานิดหน่อย บางทีผมออกมาต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ มา มาพัก มาพัก หรือว่าอาจจะมาทำงานต่างจังหวัดนะ เออ มันแล้วแต่ แล้วแต่ว่าสัปดาห์ไหนทำอะไรนะครับ ก็เลยจะเป็น ว่าไม่มีใครอยู่ที่บ้านนะฮะ ไม่มีใครส่งให้นะ อืม ก็เลยให้เพื่อนๆสั่งจันทร์ถึงเสาร์ เสาร์เนี่ยก็สั่งก่อนเที่ยงแล้วกันนะครับ ขนส่งจะส่งทันนะ เออ แต่ถ้าใครไม่รีบก็ไม่เป็นไรเนาะ ส่งวันจันทร์วันอังคารของก็ถึงแล้ว ครับแต่ว่าถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยสั่ง Shoppee นะก็ส่งแบบไรเดอร์อ่ะแป๊บเดียวก็ถึง สองชั่วโมงสองชั่วโมงนะ ถ้าเป็นไรเดอร์เนี่ยออเดอร์ไรเดอร์เนี่ยสั่งมา ผมจะส่งให้ก่อนเลยตอนเช้านะสั่งเช้าผมก็ส่งเช้าเลยแต่ว่าถ้าถ้าสั่งสายๆหน่อยก็ตามรอบไปนะครับมันจะมีรอบบ่ายรอบเย็นอะไรเงี้ยแต่บางทีรอบเย็นน่ะเขาไม่เข้านะก็จะผัดเป็นรอบเช้าของวันถัดไปอย่างเงี้ยนะครับ เออ ว่าเรื่องเรื่องแป้งเรื่องสั่งแป้งเนี่ยเพื่อนๆสั่งไปตุนแล้วมันอยู่ได้หลายวัน อืม คุณก้อยมีอะไรจะพูดไหม พูดไม่เป็นอ่ะ
จักรยานอะไรคันละห้าแสนวะ
อืมพูดอะไรพูดไม่เป็นอ่ะ
เอาว่า
โอเค
มีด้วยเหรอ ฮะ